สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้าได้เรียนคลิปการสอนจากครูต้นแบบไปแล้ว ช่วงบ่ายนี้เด็กๆก็จะได้เรียนแบบฝึกเรียนกับคุณครูอ้อมนะคะ วันนี้เราก็ทำสองเล่มเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กและสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เล่มแรกนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ เป็นการดูแลรักษาร่างกายนะคะ คำสั่งบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่ควรปฏิบัติ และกากบาทลงในวงกลมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ เด็กอาบน้ำ เอ๊ะ ภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัตินะคะ กาเครื่องหมายถูกค่ะ ภาพที่2ค่ะ เด็กตัวมอมแมมคุณแม่เรียกไปอาบน้ำก็ไม่ยอมไป ควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรปฏิบัติกาเครื่องหมาย กากบาทเก่งมากค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เด็กเข้าห้องน้ำไม่กดชักโครกแล้วก็เดินออกไปเลย ภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรปฏิบัติให้กากบาทเก่งมากค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เด็กล้างมือเมื่อใช้ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัตินะคะ กาเครื่องไม้ ถูกเก่งมากค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เด็กทานอาหารที่มีประโยชน์ ควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัติกาเครื่องไม้ ถูก สุดท้ายค่ะ เด็กทานขนมจนอ้วนเลย ภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรปฏิบัติกาเครื่องไม้ กากบาท เก่งมากค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ส่วนประกอบของเล่น ให้โยงเส้นจับคู่ชิ้นส่วนที่หายไปและเรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตค่ะ มีรูปทรงอะไรบ้างคะ เด็กๆดูภาพข้างล่างนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า และวงรีค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ ภาพข้างล่างนะคะ ที่เป็นรูปทรงข้างล่างไปหาชิ้นส่วนข้างบนที่หายไปค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เด็กๆหาให้เจอนะคะ แล้วก็โยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกเรียนของเราวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ คุณครูทราบว่าเด็กๆทำได้ทุกๆคนเลยล่ะค่ะ เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเจอกันแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาพบกันใหม่ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าได้ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะคะ รักษาระยะห่างให้ดีนะคะ ล้างมือบ่อยๆ รักษาสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ